สวัสดีค่ะวันนี้ช่องข่าวสดใหม่ทันใจได้มาอัปเดตข่าวใหม่ให้ท่านผู้ชมอีกแล้วนะคะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามเพื่อจะไม่พลาดข่าวใหม่ๆทางทีมงานของเราจะอัปเดตให้ทุกวันนะคะมาริโอเปิดใจยันทำถูกต้องแจ้งที่มาได้ทะเบียนรถโบราณหลังเข้าพบตำรวจไซเบอร์เผยทุกอย่างต้องเป็นไปตามกระบวนการเมื่อเวลา 12 นาฬิกา วันที่ 9 สิงหาคม 66 ที่กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี หรือตำรวจไซเบอร์พระเอกหนุ่มมาริโอเมาเรอร์เดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวน เพื่อให้ปากคำชี้แจงข้อมูลหลังปรากฏชื่อเป็นหนึ่งในผู้ครอบครองรถยนต์จำนวน 65 คันที่ตำรวจไซเบอร์ตรวจยึดได้ในคดีสวมรอยแฮกเข้าระบบกรมการขนส่งทางบกเพื่อสวมทะเบียนรถยนต์ ซึ่งการเดินทางครั้งนี้เป็นการประสานนัดหมายวันเวลาเข้าพบระหว่างมาริโอกับพนักงานสอบสวน ไม่ใช่เป็นการออกหมายเรียกสำหรับประเด็นที่พนักงานสอบสวนต้องการข้อมูลจากมาริโอว่าด้วยเรื่องของที่มาของรถยนต์โบราณประเด็นเรื่องเล่มทะเบียนที่มาริโอซื้อขายแล้วปรากฏชื่อเป็นผู้ครอบครองแต่เหตุใดจึงยังไม่ได้รถและการมีส่วนร่วมรู้เห็นกับการกระทำความผิดมูลฐานซึ่งการเข้าให้ปากคำครั้งนี้นอกจากเป็นการขอข้อมูลเพื่อพนักงานสอบสวนนำไปขยายผลทางคดีนั้นยังเป็นการยืนยันความบริสุทธิ์ใจหากมาริโอไม่มีส่วนรู้เห็นใดๆกับการกระทำความผิด ต่อมามาริโอเปิดเผยว่ามาให้ปากคำในฐานะพยานไม่มีความกังวลเมื่อผู้สื่อข่าวถามว่าทราบที่มาของทะเบียนรถที่ไม่ถูกต้องหรือไม่มาริโอตอบว่าทุกอย่างต้องเป็นไปตามกระบวนการและได้ให้ปากคำกับทางเจ้าหน้าที่หมดแล้วเมื่อถามว่ายืนยันว่าสิ่งที่ซื้อมาถูกต้องหรือไม่มาริโอตอบว่าใช่ส่วนเรื่องของรายละเอียดขอให้ถามทางผู้ใหญ่ที่เหลือนอกจากนี้ยังไม่สามารถพูดอะไรได้ขอให้เป็นไปตามกระบวนการขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมข่าวสดใหม่ทันใจของพวกเราอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ